สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านเลยประจำวันอาทิตย์วันที่ 12 มีนาคม ปีพ.ศ. 2566 เงื่อนไขการรับเงินชราภาพจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และจะต้องความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ หรือเกิดสิทธิ์การขอรับเงินชราภาพคืนจากสำนักงานประกันสังคมแต่หากผู้ประกันตน ยังทำงานอยู่ ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้วก็ตาม แต่อยากจะได้เงินชราภาพคืนก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งสามารถทำได้โดย การที่ผู้ประกันตนต้องเข้าไปคุยกับฝ่ายบุคคลที่ทำงานของผู้ประกันตนเอง ให้ฝ่ายบุคคลของตนเอง ทำการแจ้งออกจากระบบประกันสังคมจากการเป็นผู้ประกันตนทางเดียวเท่านั้น ที่จะเกิดสิทธิ์หรือขอรับเงินชราภาพคืนจากสำนักงานประกันสังคมได้ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงานที่ทำงานอยู่ มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ได้ไปคุยกับฝ่ายบุคคลให้ฝ่ายบุคคล ทำการแจ้งออกจากระบบประกันสังคม และ ยังขอทำงานอยู่ ก็สามารถ ทำได้ ไม่ผิด นะครับหากฝ่ายบุคคลตกลงกับพนักงานและยินยอมทั้งสองฝ่าย ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ของตนเอง และในขณะเดียวกัน ยังได้รับ เงินเดือนทุกๆเดือนอยู่ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ซึ่งฝ่ายบุคคลต้องไปคุยกับฝ่ายบัญชีด้วยให้ฝ่ายบัญชีหักณที่จ่ายของพนักงาน 3% เป็นค่าจ้างทำของตามกฎหมาย และต้องนำส่ง เงินที่ฝ่ายบุคคลหักไว้ 3% ให้สรรพากรทุกๆเดือน เพียงแค่นี้ผู้ประกันตนที่มีอายุ ครบ 55 ปีบริบูรณ์ นะครับก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว และจะได้รับเงินชราภาพรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จชราภาพหรือว่าเงินบำนาญชราภาพตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และยังได้รับ เงินเดือนจากบริษัททุกๆเดือน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ถามกันเข้ามา น่าจะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ การรับเงินบำนาญชราภาพ ขณะที่ยังทำงานอยู่ ขณะที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ซึ่งนะครับต้องเข้าไปคุยกับฝ่ายบุคคล ให้ฝ่ายบุคคลแจ้งออกจากระบบประกันสังคม ไม่ผิดกฎหมาย นะฮะไม่ผิดกฎหมาย หากได้มีการหักเงิน 3%เป็นค่าจ้างทำของแล้ว หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย สวัสดีครับ